สวัสดีค่ะ รวมพันไม้บ้านสวนริมคลองนะคะ เจอกันอีกเช่นเคยค่ะ แบ่งปันไม้สวยๆ แบ่งปันบอนสีสวยๆนะคะ ไซส์ใหญ่ๆนี่ไซส์ไม่เล็กนะคะ บอนสีของที่สวนเนี่ยเป็นไซส์โต คือไซส์เนี่ยแบบล้นล้นกระถางหกกระถางห้ากระถางหกล้นเลยอะค่ะ นี่วันนี้นะคะจะเป็นลงคลิปวันเสาร์วันเสาร์แล้วก็จะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งรอบนี้ในวันจันทร์นะคะ ลงคลิปเสาร์ที่สิบเก้าจัดส่งวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ มีค่าส่งเหมาอยู่ที่หกสิบนะคะ ตอนนี้ค่าส่งที่สวนยังยังพอแบกรับได้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่ไหวยังไงเดี๋ยวเอ่อจะขอขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่สวนเนี่ยจะจะส่งให้ทั้งกระถางนะคะ ไม่ได้ส่งแบบงานหัวไม่ได้ถอดไม่ได้ล้างรากนะคะ ราคาไม้ก็ คือราคาไม้เนี่ยเหมือนจะเอาไปชดกับค่าส่งเลยนะคะ แต่ละรอบเนี่ยค่าส่งจะกินแม่ค้าไปประมาณสัก สี่ห้าร้อย สี่ห้าร้อยเลยค่ะ ค่าส่งเพราะว่าเนี่ยค่ะไปรษณีย์เขาจะวัดเอ่อชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดความสูงนะคะ แต่ละกระถางเนี่ยสูงสี่สิบห้าสิบเซนนะคะ เกินไปเป็นหกสิบเจ็ดสิบเซนก็มีเกือบเมตรนะคะ บางบางต้นหน่อยเนี่ยค่ะ ก็เลยไม้ที่สวนเนี่ยส่งให้ทั้งกระถางทั้งดินทั้งกระถางนะคะ แม่แม่รับไปเนี่ยคือยังไปวางต่อได้ยาวๆเลยค่ะ ไม่ต้องเอาไปหาดิน ไม่ต้องไปหาดิน ไม่ต้องไปหากระถางใหม่นะคะ ไม้คือเลี้ยงต่อได้ยาวๆเลยแค่รอเขาฟื้นตัวนะคะ มีทิ้งใบบ้างใบล่างใบสองใบนะคะ แต่เขาจะฟื้นตัวไวอะค่ะ ถ้าเป็นงานหัวงานหัวเราต้องรอให้แบบเขา เหมือนทิ้งใบไปแล้วก็โผล่ใบใหม่ขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าเป็นงานหัวนะคะ แต่ถ้าเป็นงานส่งทั้งกระถางแบบนี้ แค่เขาแค่ทิ้งใบล่างๆอะค่ะ แต่ใบใหม่เขาก็ขึ้นมาเอ่อ แต่งดินแต่งอะไรนิดหน่อย เดี๋ยวเขาก็ฟื้นตัวค่ะ ไม้มันจะฟื้นตัวไวถ้าส่งทั้งกระถางนะคะ ที่สวนจะจัดส่งทั้งกระถางหมดเลยค่าส่งหกสิบนะคะ จะมีค่าเอ่อมีเบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง ห้า สาม สี่ แปด สองนะคะ เบอร์นี้จะทักไลน์ก็ได้หรือจะโทรก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครแม่ๆคนไหนจะสะดวกช่องทางไหนนะคะ จดรายการไม้แล้วก็ โทรมาสั่งสอบถามกันได้ หรือว่าจะ มีรายการไม้ที่ว่าให้หาเพิ่มเติมนะคะ ลองดูเผื่อว่าที่สวนจะมีจะได้ส่งพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้มีไม้ตัวไหนมาแบ่งบ้าง เริ่มต้นด้วยอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้จะเป็นบีโกเนียนะคะบีโกเนียบีโกเนียนี่จะเป็นไม่ใช่บอนสีนะคะเขาจะเป็นไม้ใบอีกสายพันธุ์หนึ่งที่สวยน่าเก็บ ต้นนี้อยู่ในกระถางหก แต่ว่าเนี่ยตอนส่งก็น่าจะต้องห่อใบหุ้ใบไป ต้นใหญ่มากค่ะบีโกเนียต้นนี้ลายนี้นะคะ ก้นหอยแล้วก็กัดขอบสีน้ำตาลแบบนี้ใครชอบบีโกเนียไม้ชนิดนี้มีพี่ๆถามหากันอยู่แหละ แต่ว่ามันไม่ค่อยได้มีมาแบ่งบ่อยอะค่ะ ที่สวนไม่ ทำไม่ทัน เอาไม่ทันปลูกไม่ค่อยทันเอ่อต้นนี้นะคะ กระถางหกนิ้วเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะบีโกเนียเผื่อใครชอบนะคะ มีมาแบ่งแค่ต้นเดียวนะคะสำหรับบีโกเนียวันนี้ ต่อไปก็มาดูบอนสีกันต่ออันนี้เป็นนกกาละเวกค่ะนกกาละเวกเป็นไม้หัวนะคะใบอาจจะน้อยหน่อยเพราะที่สวนมันบางต้นมันก็อยู่ธรรมชาตินอกตู้แต่ไม้แข็งแรงค่ะรากทะลุกระถางเลยต้นนี้นกกาละเวกเอาไปที่เจ็ดสิบนะคะเอาไปที่เจ็ดสิบนะคะไม้กระถางห้านิ้วเนี่ยค่ะกัดสีกัดหน้ามาแล้วนะคะ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็นมนกิติยาค่ะมนกิติยาเอ้ยมนกฤติยาต้นนี้ก็ไม้แข็งแรงนี่ไม้แข็งแรงทรงใบแบบเข้มๆอะค่ะหน้าเข้มๆใครชอบก็เก็บได้มนกิติยาเอาไปที่แปดสิบค่ะ มาดูไม้กระดูกต้นนี้ใครชอบไม้กระดูกหน้าเข้มๆทรงใบแบบปลากระเบนอีกต้นหนึ่งนะคะที่น่าเก็บต้นนี้ซับพนมค่ะซับพนม ซับพนมต้นนี้เอาไปที่แปดสิบนะคะเป็นงานหัวเหมือนกันส่วนมากหลายๆต้นนะคะจะเป็นไม้แข็งแรงหานหัวทั้งนั้นเลยเป็นไม้ลงหัวแล้วนะคะนี่ไซส์โตด้วย ไซส์แบบสวยๆเลยค่ะซับพนมต้นนี้เอาไปที่แปดสิบนะคะมีมากระถางหนึ่งวันนี้ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็น ต้นนี้จะเป็น สีสุดโทนาคานะคะจำชื่อไม่ได้นึกว่ารัศมีนาคาสีสุดโทนาคาค่ะป้ายสวยแบบนี้เลยสีสุดโทนาคาไม้หายากนะคะต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางนะคะต้นนี้ก็ป้ายสวยนี่กัดหน้าด่างสวยมากยิ่งโตยิ่งสวยหัวยิ่งแก่ยิ่งยิ่งกัดสีสวยนะคะต้นนี้เขาชอบเดด ต้นเนี้ยสีสุดโทนาคาเป็นไม้ไม้ชอบเดดถ้าได้เดดดีๆจะป้ายสวยมากเลยค่ะนี่มีมาแบ่งสองกระถางนะคะวันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบไซส์ไม่เล็กนะคะนี่ไซส์โตๆเลย ต่อไปต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะเป็นลูกไม้แต่ที่สวนเลี้ยงไว้นานแล้วเป็นลูกไม้ใบถาดนะคะถ้าใครติดตามตั้งแต่ เอ่อเริ่มเริ่มแรกอะค่ะของบอนสีของที่สวนนะคะต้นนี้จะจะมีมาแบ่งแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำจำนวนเพราะว่าต้นแม่ยุบไปหาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนวันนี้เจอมีโผล่มาต้นหนึ่งสวยด้วย เลี้ยงธรรมชาติเลยนะคะอันนี้ใบเขาดกใบเขาโตด้วยต้นนี้ลูกไม้ใบถาดนะคะถ้าใครรับเอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทไซส์ไม่เล็กนะคะนี่ไซส์โตแล้วก็สวยด้วยเลี้ยงเอาไปเลี้ยงธรรมชาติได้เลยค่ะ มาดูต้นนี้กันโตอันนี้ก็เป็นงานหัวนะคะลาหูอมจันทร์ลาหูอมจันทร์ใบนี้ใบนี้น่าจะทิ้งใบไปเขามีสองใบแต่ไม้แข็งแรงเป็นหัวยุบพึ่งโผล่ขึ้นมาค่ะลาหูอมจันทร์ใบโตมากค่ะดูใบโตกว่าฝ่ามือสักสองสามเท่าได้ลาหูอมจันทร์นะคะไม้งานหัวต้นนี้เอาไปที่แปดสิบค่ะมีมาอยู่กระถางหนึ่ง ส่วนต้นนี้มาดูต้นนี้กันต่อใบหอกค่ะใครชอบทรงแนวใบหอกนะคะต้นนี้จะเป็นปู่ฤาษีตาไฟค่ะปู่ฤาษีตาไฟใบหอกสีแดงเข้มออกเหมือนไฟเลยนะคะปู่ฤาษีตาไฟวันนี้มีมากระถางหนึ่งเอาไปที่แปดสิบค่ะกระถางนี้มันจะมีสำรองแต่รู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าขนาดไหนนะคะแต่ต้นนี้กระถางห้านิ้วไซส์โตแล้วเหมือนกันค่ะอันนี้เอาไปที่แปดสิบ ส่วนต้นนี้ต้นนี้ไม่ใช่ปู่ฤาษีตาไฟนะคะนี่มองเผินๆเอาไม้ดูปู่ฤาษีตาไฟเขาจะคล้ายๆกันเลยตัวนี้จะเป็นใบหอกทานทิพย์นะคะชื่อว่าทานทิพย์เป็นไม้ที่สวนเพิ่งเอามาแบ่งเอ่อเพิ่งเอามาแบ่งครั้งแรกเลยต้นนี้ เขาจะเป็นใบหอกกัดขอบสีออกจะส้มแดงนะคะเขาจะไม่เหมือนกับปูฤาษีปูฤาษีตาไฟเนี่ยเขาจะขอบข้างๆเขาจะออกน้ำตาลน้ำตาลแดงส่วนตัวนี้เขาจะกัดถึงขอบเลยสีแดงอ่ะเขาจะกัดถึงขอบใบเลยนะคะต้นนี้หอกทานทิพย์ เป็นไม้ที่ยังไม่มีจำนวนนะคะต้นนี้ใครชอบทรงใบหอกเก็บสะสมได้อันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะใบหอกทานทิพย์ ถ้าใครชอบนะคะทานทิพย์สวยต้นเนี้ย เป็น เป็นไม้ที่หน้าแบบสีจิ๊ดจ๊าดอะค่ะสีสวยทานทิพย์ต้นนี้ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็น ต้นนี้จะเป็นหนุมานยกเขาค่ะแต่ต้นนี้ออกเพลงหน้าชมพูนะคะเขาจะกัดชมพูออกเต็มใบเลยต้นนี้ หนุมานยกเขาต้นนี้เอาไปที่ เอาไปที่เก้าสิบแล้วกันค่ะกระถางใหญ่เลยหกนิ้วโตๆเลยเนี่ยค่ะเอาไปเลี้ยงต่อนะคะยังไม่ต้องเปลี่ยนดินดินยังใหม่ที่สวนเพิ่งเพิ่งทำดินเปลี่ยนดินใหม่ให้นะคะแล้วก็เป็นรอบ ช่วงนี้จะเป็นรอบเปลี่ยนดินไม้ที่ว่าเขายุบยุบเอามาเปลี่ยนดินแล้วก็ทำดินใหม่เขาจะฟื้นตัวสวยมากค่ะเนี่ยกัดสีขึ้นมาสวยเลยต้นนี้นะคะเออ เอาไปที่เก้าสิบนะคะ อะไรแล้วหนุมานยกเขาสีชมพูหวานๆสวยๆเลยค่ะไซส์ใหญ่ด้วย แต่ละกระถางนี่แบบหนักอึบเลยนะคะค่าส่งเนี่ยแต่ละรอบแบบกินแม่ค้าเลยว่าจะส่งเป็นงานหัวก็เสียดายไม้อะค่ะแม่แม่กลัวว่าเดี๋ยวเอาไปกว่าจะได้ดูไม้งามๆเนี่ยมันมันนานนะคะก็เลยแบบถนัดที่จะส่งงานหัวซะมากกว่าแล้วก็เป็นไม้ไซส์ใหญ่ๆด้วยเอาไปก็ดูต่อยาวๆได้เลยนี่มาดูไม้เหลืองต้นนี้กันต่อเหลืองสวยมากค่ะต้นนี้เหลืองต้นนี้เป็นเงินทองนาคค่ะเงินทองนาคเอาไปที่อันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบ หายากแล้วด้วยไม้เหลืองตัวนี้ไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่กัดหน้าสวยมาก แล้วก็ไม้เหลืองเขาบอกเลี้ยงหลายๆคนจะไม่ค่อยเห็นมีเลี้ยงแบบธรรมชาติแต่ต้นนี้เลี้ยงธรรมชาติเลยค่ะใต้ต้นมะพร้าว <laughs> นี่สวยนะคะต้นนี้ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็นอีเหนาพบบุษบาหรือว่าอีเหนาชมพูนะคะ ใครมีอีเหนาขาวแล้วเอาตัวนี้ไปเก็บอีเหนาพบบุษบาตัวนี้ นี่ อีเหนาชมพูหรือว่าอีเหนาภพบุษบาเป็นฟอร์มโกนะคะนี่มีโนมาหนึ่งสองเป็นแล้วก็เนี่ยกำลังจะมีดอกแต่ดอกไม่แน่ใจจะผสมติดไหมนะคะเป็นงานกองานหัวเลยค่ะอีเหนาภพบุษบาต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะอันนี้เป็นเป็นงานกอขายในนามงานกอเลยมีสาม ต้นในกระถางเลยค่ะมีสามโหนในกระถางแล้วก็ไซส์ใหญ่ด้วยสูงประมาณสี่สิบห้าสิบเซนเลยค่ะนี่ไซส์โตๆเลยนะคะอีเหนาภพบุษบา มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็น ดาบขุนพันธ์ค่ะดาบขุนพันธ์อันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะดาบขุนพันธ์กัดสีแล้วนี่กัดหน้ามาแล้วนะคะชมพูสวยๆเลยดาบขุนพันธ์เอาไปที่หนึ่งร้อยนะคะสวยต้นนี้ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็นนินไอยาลาเอาไปที่แปดสิบนะคะนินไอยาลาใบโหกเหมือนกันแต่เป็นตัวหน้าเข้มค่ะนินไอยาลาเขาจะเป็นโหกเข้มนี่เอาไปที่แปดสิบนะคะต้นนี้ มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้ไตรลงสยามค่ะไตรลงสยามต้นนี้ก็เอาไปที่แปดสิบเหมือนกันอันตัวนี้ก็จะเป็นไม้ใบหนาใบหนาแข็งโขบแดงมาเลยนะคะต้นนี้ไตรลงสยามนะคะแปดสิบ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้ไม้หายากแล้วก็ทำยากเขาจะเป็นทรงเฉกแบบนี้เลยนะคะอันนี้เป็นไม้หัวยุบขึ้นมาใหม่ต้นนี้ชื่อว่าศาสตรามหาเทพค่ะศาสตรามหาเทพพูดชื่อไม่ค่อยจะถูกแล้วไหมคะศาสตรามหาเทพเขาจะเป็นใบหกสองเฉกแบบนี้เลยนะคะกว่าจะกัดสีเนี่ยช้ามากแต่ต้นนี้มันเป็นไม้หัวยุบแล้วก็ขึ้นมาใหม่อันนี้ศาสตรามหาเทพเอามาแบ่งที่หนึ่งร้อยบาทนะเอาไปที่เก้าสิบแล้วกันค่ะเอาไปที่เก้าสิบเป็นไม้หัวยุบเพิ่งขึ้นมาใหม่ กว่าเลี้ยงกว่าจะกัดสีเป็นสองปีเลยนะคะสำหรับไม้ต้นนี้แต่อันนี้มันกัดสีเร็วต้นต้นไม่โตเท่าไหร่แต่กัดสีเพราะมันเป็นไม้หัวทั้ง แม่ค้ารู้สึกว่าลิ้นรัวๆกันเป็นพิเศษเลยวันนี้นี่มาดูต้นนี้กันต่ออันนี้ก็เป็นไม้เก่านะคะต้นนี้จะเป็นเมฆขลาพลายชมพูค่ะสีชมพูหวานๆเลยเมฆขลาพลายชมพูต้นนี้เอาไปที่เก้าสิบนะคะเอาไปที่เก้าสิบบาทเมฆขลาพลายชมพูนี่เขาจะกัดสีชมพูหวานๆแบบนี้เลย ส่วนต้นนี้ต้นนี้จะเป็นพลอยสยามนะคะไม้หายากพลอยสยามเขาจะกัดหน้าใบเอ่อหน้าออกจะเหลืองๆแล้วก็กัดเม็ดแดงนะคะคล้ายๆกับทรัพย์เศรษฐีแต่คนละหน้าคนละทรงกันนะคะต้นนี้พลอยสยามต้นนี้เอาไปที่แปดสิบค่ะเอาไปที่แปดสิบมีมาแบ่งอยู่ต้นหนึ่งนะคะ นี่มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นนางมัดซีค่ะนางมัดซีไซส์โตงานหัวนะคะอันนี้เป็นไซส์งานหัวเอาไปทำหัวได้นางมัดซีต้นนี้ส่งให้ทั้งกระถางเลยเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะนางมัดซีไม้หายากแล้วนะคะตัวนี้นางมัดซี นี่ งานเก่าเลยค่ะแล้วก็กัดหน้ามาสวยเลยไซส์โตๆเลย มาดูต้นนี้มาดูกอนี้กันต่อค่ะอันนี้ช้างเผือกใบบัวเผื่อใครยังไม่มีนะคะเผื่อว่ามีแล้วแล้วก็แบบ ชอบอยากสะสมเพิ่มแบบนี้ค่ะช้างเผือก <laughs> ช้างเผือกใบบัวนะคะเป็นงานของแม่แม่แกปลูกแต่เห็นเป็นกอสวยๆเนี่ยค่ะมีจำนวนต้นอยู่ที่ห้าหกต้นเลยนะคะในกระถางเป็นงานกอเลยนี่เป็นพุ่มเป็นกอเลย เผื่อใครชอบนะคะช้างเผือกใบบัวใบบัวเออ แม่ค้าพูดไม่ค่อยถูกแล้วมันเป็นงานเนี่ยแม่เขาปลูกดินกับขี้วัวล้วนๆเลยนะคะหนักดินมากต้นนี้ช้างเผือกใบบัวนะคะงานกอสวยๆเลยเอาไปวางสวยๆได้เลยนะคะแม่แกปลูกเลี้ยงธรรมชาติเลยอันนี้เอาไปที่เจ็ดสิบบาทนะคะเผื่อใครชอบนะคะ ไม้เก่าไม้ดั้งเดิมเลยนะคะสำหรับต้นนี้ มาดูอันนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นอสูรโลกันค่ะอสูรโลกันอันนี้เอาไปที่เจ็ดสิบบาทอสูรโลกันเป็นไม้หัวเพิ่งโผล่มานี่อสูรโลกันเขาจะเป็นไม้หูดกนะคะอันนี้ดูใบนี้หูดกมาก อสูรโลกันเป็นงานหัวนะคะเนี่ยเพิ่งโผล่มาเอาไปที่เจ็ดสิบนะคะต้นนี้ มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็น นินอายาลาเหมือนกันค่ะแต่ต้นนี้เป็นงานใหญ่ต้นใหญ่ใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้ต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสูงสี่สิบห้าสิบเซนได้เลยค่ะนี่เป็นใบหอกแล้วก็เขาจะออกแผงๆตัวนี้นินอายาลาสวยเหมือนกันต้นนี้หน้าดำเลยค่ะนี่สะดือดำเลยแล้วก็ใบเขาจะออกแบบหอกแผงๆนะคะนี่ มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นพลานทะเลค่ะพลานทะเลเป็นไม้หัวเป็นไม้หัวโตเหมือนกันอันนี้เพิ่งยุบเพิ่งโผล่แต่ดินเนี่ยหมดอายุแล้วต้นนี้ต้องไปเปลี่ยนนะคะถ้าใครรับต้นนี้ต้องไปเปลี่ยนดินแล้วพอดินน่าจะแบบเละๆเลย เอ่อพลานทะเลต้นนี้เอาไปที่เจ็ดสิบค่ะแต่กัดหน้ามาสวยนะคะเนี่ยหน้าสวยแล้วเขาจะออกชมพูแดงๆค่ะสวยต้นนี้ มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นกระเบนแดงค่ะไม้เก่ากระเบนแดงอืมกระเบนแดงต้นนี้เอาไปที่แปดสิบนะคะเอาไปที่แปดสิบบาทกระเบนแดงหน้าสวยๆเลยค่ะนี่ นี่มาดูไม้เหลืองอีกต้นหนึ่งนะคะเหลืองต้นนี้มีชื่อว่าแดนคูณทองค่ะเหลืองแดนคูณทองนี่เป็นไม้ฟอร์ม เอ่อมีสองสามต้นในกระถางเลยนะคะต้นนี้แดนคูณทองเอาไปที่แปดสิบค่ะเหลืองแดนคูณทอง เขาจะกัดเม็ดแบบนี้เลยนะคะแดนคูณทองไม้เหลืองหลายๆตัวสวยนะคะน่าสะสม ต้นนี้ต้นนี้จะเป็นพญาคูตะบองเทวราชนะคะต้นนี้พญาคูตะบองเทวราชใบแดงก้านแดงนะคะต้นนี้ใบแดงก้านแดงนี่แดงสวยจังเลยก้านออกชมพูเลยนะคะชมพูแดงสวยใบใหม่ก็นี่แดงสวยมากพญาคูตะบองเทวราชงานหัวเหมือนกันอันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะพญาคูตะบองเทวราช มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็นใบไผ่สามเกาะนะคะไผ่โบราณอันนี้เป็นไม้เก่าตัวเก่าไผ่สามเกาะต้นนี้เอาไปที่แปดสิบค่ะ มีมากระถางหนึ่งนะคะหลงเหลือมาอยู่กระถางหนึ่งไผ่สามเกาะ มาดูต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นเมืองหนังลุงโนราค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้กระดูกเข้มเหมือนกัน กัดหน้าอกชมพูม่วงแล้วก็กระดูก เส้นกระดูกเขาลายกระดูกเขาเข้ม เมืองหนังลุงโนราต้นนี้เอาไปที่แปดสิบนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่งค่ะ อันนี้เอาไปที่แปดสิบไซส์โตแล้วเหมือนกัน มาดูไม้เก่าอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้จะเป็นนิลพัทใบหนาแข็งมาก แล้วก็เขาจะมีหูเด่นที่หู มีหูใต้ใบนะคะ นิลพัทต้นนี้เอาไปที่เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม้เก่าหายากอยู่ตัวนี้ นิลพัท ส่วนต้นนี้ต้นนี้จะเป็นเมืองนครชุมค่ะ เมืองนครชุมนี่เอาไปที่แปดสิบค่ะ เป็นงานหัวนี่แปดสิบนะคะ ป้ายสวย อันนี้ต้นนี้ป้ายสวยเมืองนครชุม มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นเพชรมรกตค่ะ เพชรมรกตหน้าสวยกัดหน้าสวยๆเลย ใครชอบไม้แนวกัดหน้าแบบนี้นะคะ เก็บได้ เพชรมรกตต้นนี้เอาไปที่แปดสิบค่ะ เอาไปที่แปดสิบเหมือนกันเพชรมรกต มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นหมื่นทารา <coughs> หมื่นทาราค่ะอันนี้หมื่นทาราเขาจะเป็นใบสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลแล้วก็กัดหน้าสีเหลืองออกป้ายเหลืองทองอะค่ะ ต้นนี้หมื่นทารา อันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหมื่นทารา สวยไหมต้นนี้สวย สีเขาจะออกเปลกกว่าต้นอื่นนะคะหมื่นทาราเขาจะกัดน้ำตาล สีจริงเนี่ยจะออกเป็นน้ำตาลเลยนะคะ แล้วก็ที่ป้ายเนี่ยจะออกแบบสีเหลืองทองเลยนี่สวยนะคะ ไม้ต้นนี้เก็บได้เก็บนะคะ ใครชอบแนวแนวนี้ มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้เหนือดวงค่ะ เหนือดวงป้ายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ป้ายงานป้ายอยู่ ป้ายเกือบทุกใบอยู่นะคะ แต่ป้ายป้ายไม่ถึงกับเยอะ อันนี้เอาไปที่แปดสิบค่ะที่ มาดูใบหกต้นนี้กันต่อค่ะ ไม้เก่า ต้นนี้ดาบพระนเรศวรค่ะ ดาบพระนเรศวรเอาไปที่แปดสิบค่ะ ดาบพระนเรศวรนี่เป็นใบหกนะคะ ใบหกเหมือนกัน มาดูไม้สวยอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เป็นลูกไม้ที่สวนของที่สวนนะคะ ที่สวนเออเรียกในสวนว่าทับทิมมรกตแก้ว ใบก็จะสวยกัดหน้าแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเลย ทับทิมมรกตแก้วเป็นไม้ผ่าทำจำนวนนะคะ ของที่สวน อันนี้เอาไปที่เอาไปที่เก้าสิบค่ะ ทับทิมมรกตแก้วนี่ไซส์โตนะคะ ไซส์ไม่เล็ก ไซส์สูงประมาณไม้บรรทัดเกินเลยค่ะ ไซส์ใหญ่ๆเอาไปแบบวางสวยๆตั้งแม่ได้เลย ทับทิมมรกตแก้วนะคะ มาดูไม้ต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ไม้หายากนะคะ ไม้ยังจำนวนน้อยนี่เขาจะกัดหน้าแบบนี้เลย อันนี้ยังกัดหน้าไม่สุดนะคะ เดี๋ยวถ้ามีรูปตอนกัดหน้าสุดที่สวนจะขึ้นให้ดูนะคะ เดี๋ยวต้องหาดูก่อนรูปต้นแม่เขา พระซุ้มเรือนแก้วค่ะ ต้นนี้พระซุ้มเรือนแก้ว นี่อยู่ในตับพระนะคะ เนี่ยเขาจะกัดหน้าแบบนี้เลย ใบก็จะยาวแบบสะโพกแบบกระเบนเลยค่ะ ทรงแบบกระเบนเนี่ยจะออกสะโพกแบบนี้เลยนะคะ พระซุ้มเรือนแก้วต้นนี้ไม้หายากนะคะจำนวนน้อยถ้าใครชอบนะคะ ใครชอบไม้หน้านี้นี่เก็บได้พระซุ้มเรือนแก้วเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ มีมาแบ่งแค่ต้นเดียวที่สวนคัดหน้ามาได้แค่ต้นเดียว นอกนั้นก็เพิ่งเริ่มกัดสีแต่ต้นเนี้ยกัดสีเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ไม้แข็งแรงด้วยพระซุ้มเรือนแก้ว มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้ก็อยู่ในตับพระเหมือนกันค่ะ หลวงพ่อวีระ อันนี้หลวงพ่อวีระ นี่เขาจะกัดขอบชมพูแบบนี้เลยนะคะ ชมพูผิวๆแบบนี้เลยสวยมากไม้ต้นเนี้ย ยิ่งเลี้ยงให้เป็นกอนะคะ สวยมากเนี่ยเขาจะเป็นใบริ้วๆแบบนี้เลยทรงใบ อันนี้ใบล่าสุดเลย ใบล่าสุดกัดหน้าชมพูมาแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยน่าจะกัดสีเต็มเขาแล้วละหลวงพ่อวีระ ไซส์โตนะคะ อันนี้สูงประมาณสักสามสิบเซนสี่สิบเซนได้ค่ะนี่ เขาจะกัดขอบแบบนี้เลยนะคะ สวยมากไม้ต้นเนี้ยที่สวนอยากจะสะสมไว้แบบไปทำฟอร์มกอเยอะๆเลยสำหรับต้นนี้หลวงพ่อวีระ ใครชอบไม้แนวนี้นะคะ นี่เอาไปที่หนึ่งร้อยอืมแบ่งไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วกันค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่คุ้มเลยนะคะ เพราะว่าไม้ไซส์ไม่เล็กเลยก็เลี้ยง ปีกว่านะคะ กว่าจะได้ไซส์เนี้ยเป็นปีเลยไม้ก็ลงหัวสร้างหัวแล้วไม้น่าจะแบบ หัวขนาดเท่าแม่โป้งน่าจะได้แล้วค่ะ นี่สวยนะคะ ไม้ต้นเนี้ย มาต่อด้วยไม้ต้นนี้นะคะ วันก่อนแบ่งธิดาสะเกตธิดาสะยมนาไปสองธิดาแล้วนะคะ วันนี้เอาธิดาสะคามาแบ่ง ที่เอ่อจะเป็นอยู่ในตับ ธิดาสีสะอะค่ะที่ที่เคยบอกตับนี้จะมีอยู่สี่สะมีธิดาสะเกตธิดาสะคาธิดาสะยมนาแล้วก็ธิดาสะแก้วนะคะ วันนี้เอาธิดาสะคามาแบ่ง นี่ให้ดูความสวย อันนี้เป็นไม้แยกโหนด้วยนะคะ แยกโหนมาจากต้นแม่ ต้นแม่ผ่าทำจำนวน ส่วนต้นลูกที่ว่าเป็นไม้ผ่ายังไม่กัดสี แต่อันนี้เป็นไม้แยกโหนเขาก็เลยกัดสีมาก่อน นี่ อยากให้สะสมนะคะ ตัวนี้อยากให้สะสมไม้ชุดนี้มีแค่สี่ต้น สี่ต้นที่สวยแบบสวยๆทั้งนั้นนะคะ รู้สึกว่าไม้เป็นไม้ที่น่าสวยๆทั้งนั้นเลยธิดาสีสะ วันนี้เอา ธิดาสะ คานะคะสะคาตัวนี้เป็นธิดาสะคา นี่เอามาแบ่งเป็นไม้แยกโหนกัดสีแล้วนะคะ นี่เริ่มกัดสีมาแล้ว สวยด้วยสวยมาก <laughs> สีจริงอ่ะสวยมากเนี่ยใบใบก่อนเขาจะกัดสีออกเขียวเข้มแล้วก็ป้ายแดงเหลือบแบบนี้ ส่วนใบนี้ก็กัดขึ้นมานิดนึง แล้วก็ใบล่าสุดนี่ แล้วก็ต้นแม่นะคะ ยาวแบบใบยาวประมาณสักสามสิบเซนยาวมากค่ะสำหรับไม้ต้นนี้ธิดาสะคา อันนี้เป็นแยกหน่อจากต้นแม่นะคะ ใครชอบต้นนี้นะคะ มีมาแบ่งไซส์ไม่เล็กนะคะ นี่ดูอุ้งมือ อยู่ในกระถางหกนิ้วแต่เต็มล้นกระถางเลยถ้าใครรับก็เอาไปลงเบอร์สิบได้นะคะต้นนี้แบ่งไปที่สองร้อยบาทนะคะที่ดาสะคา ใครชอบเก็บได้นะคะมีมาไม่บ่อยไม้ต้นนี้แล้วก็ยังมีจำนวนน้อยด้วยนะคะ ส่วนต้นนี้ขั้นรายการหน่อยแต่รายการเดี๋ยวมันจะมีอีกต้นหนึ่งสุดท้ายต้นนี้เป็นเพชรจอมทองนะคะเพชรจอมทองเป็นไม้สองต้นในกระถางแล้วเป็นโน นี่เพชรจอมทองอันนี้เอาไปที่เจ็ดสิบนะคะไปที่เจ็ดสิบมีมาอยู่กระถางหนึ่งค่ะ แล้วก็สุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะสุดท้ายสำหรับคลิปวันนี้ก็เป็นต้นนี้ วิหกปักษานี่มีแม่แม่ทักถามกันเข้ามาหลายคนเลยนะคะอยากได้ไม้ต้นนี้นี่อันนี้เป็นตอนกัดสีเต็มฟอร์มนะคะของวิหกปักษาหรือว่าขาวระยะนะคะ เขาได้ชื่อเป็นทางการแล้วตอนแรกเออจะเป็นขาวระยะ ตอนนี้ชื่อเป็นทางการของเขาคือวิหกปักษานะคะนี่สวยมากตอนกัดสีเต็มเนี่ยสวยมากไม้ต้นนี้เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานมีน้องเขาทักมาหาบอกว่ามีจำนวนไหมเขาจะเอาส่งจีนไม้ต้นนี้แต่ที่สวนเนี่ยโอ้ยไม้ทำไม่ทันค่ะโตไม่ทันเลยอยากจะมีไม้มีโมเมนต์แบบมีไม้ส่งต่างประเทศกับเขาบ้างแต่ไม้มันไม่มีจำนวนเนี่ยตลาดจีนเขาต้องการนะคะไม้จำพวกนี้ไม้แบบนี้ไม้เก่าแล้วก็ไม้หน้าสวยๆแบบนี้ขายได้ตลอดเลยค่ะต้นนี้วิหกปักษานี่ต้นกระสีเต็มจะเป็นแบบนี้เลยนะคะแต่ต้นแม่เนี่ยไม่ได้ขายหรือถ้าแบ่งก็เป็นราคาที่สูงนะคะเพราะเป็นไม้ไซส์แม่พันธุ์แล้วก็มีหัวแล้วเอาไปทำจำนวนได้ นี่ให้ดูความสวย สวยมาก มาแบ่งต้นลูกนะคะไม่ถึงกับลูกมากเลยค่ะเพราะว่า มันเป็นไซส์กระถางหกแล้ว นี่เริ่มกัดสีมาแล้วเหมือนกันวิหกปักษาต้นนี้กระถางหกนะคะเอาไปเลี้ยงโต นี่ใบใหม่ล่าสุดก็เริ่มขาวมาแล้วนะคะนี่วิหกปักษา เอาไปที่ต้นนี้แบ่งไปที่สามร้อยบาทนะคะวิหกปักษาใครชอบไม้ต้นนี้แต่ก่อนที่สวนได้มาไซส์เนี้ยไซส์เล็กกว่านี้นะคะเป็น ราคาหกเจ็ดร้อยเลยนะคะแต่เดี๋ยวนี้ราคาไม้มันเริ่มเยอะขึ้นราคาก็ไปตามราคาตลาดเขาขายกันไซส์กระถางสี่นิ้ว เอ่อเป็นหลักร้อยอยู่อีกนะคะ baby size กระถางสี่นิ้วอะแต่อันนี้เป็นไซส์กระถางหกเริ่มกัดสีแล้วนะคะเอาไปแบบ เอาไปก็รอความสวยได้เลยอะค่ะต้นนี้วิหกปักษา อืมให้ดูความสวยของต้นแม่ยั่วยั่วความสวยของต้นแม่อยากจะมีจำนวนไม้เยอะๆอะค่ะส่งตลาดนอก ต่างประเทศเขาเขาชอบเหมือนกันนะคะไม้แบบนี้เหมือนกับเรานั่นแหละเขาชอบน่าจะชอบคล้ายๆกันสวยมากสำหรับไม้ต้นนี้นะคะนี่ วิหกปักษาหรือว่าขาวระยะ นี่สำหรับวันนี้ก็มีไม้มาแบ่งประมาณนี้นะคะแม่ๆใครสนใจต้นไหนก็สอบถามมาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง ห้า สาม สี่ แปด สองนะคะเบอร์นี้ จะโทรสอบถามไม้ก็ได้ค่ะ หรือจะ add ไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้สำหรับวันนี้ไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการเข้ามารับชมและก็การเข้ามาติดตามนะคะ ผิดพลาดประการใดไหมคะ ต้องกราบขออภัยด้วยพูดผิดพูดถูกจังเลยวันนี้สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ